น้องเฟิร์ส อีพ่อสิเฮ็ดไก่อบให้กินนี่ กินบ่ โอ้ย ลูกชายเขามาเขาเลยโชว์ฝีมือซื่อนี่ล่ะเฟิร์ส ลูกชายมาก็เลยอบไก่สู่ลูกกินซื่อๆ นี่ล่ะ เบิ่ง มาเบิ่งไก่อบ
เชฟกะปอม
โอ้ย เชฟกะปอมชาติ มาเบิ่ง เบิ่งสิอบ เมนูอบไก่พุ้นแล้ว อีพ่อสิเฮ็ดไก่อบแบบอันนี้เด้อเฟิร์ส บ่ได้อบเฟียงเด้ อบเฟียงนี่ไฟไหม้แท้ อบถ่าน พ่อมึง เขาว่าผัวที่ดีต้องเฮ็ดกับข้าวให้เมียกิน เอาเขาว่า เธอได้ยินบ่ เธอต้องเฮ็ดสู่ลูกสู่เมียกิน เฮ็ดโชว์ฝีมือให้ลูกชายซิมดู ก่อนเขาสิไปฝึกงานนะ เฮ็ดให้เขาซิมก่อน
เอา
เบิ่ง ไม่เหลือง เบิ่งมันเหลืองไป ป๊าด เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว
โอ้
กำลังเหลือง
แต่ว่าถ่านจะหมดแล้ว
ใส่ถ่านอีกติบัดนี้ ใส่ถ่านอีกติบ่ ต้องกลับบ่ เดี๋ยวพาเบิ่งวิธีอบไก่ เรื่อยๆ อบจักนาทีบัดนี้
จนมันสุก
ค่อยมาเบิ่งอีกติ เปิดเบิ่งเรื่อยๆ ไหม้ซะเนาะ ไก่อบ
เมนูไก่อบปี๊บครับ
เร็วๆ เปิดใส่ เหลืองไป สุกไป
สิบ่จ้าครับ สิเหลืองหรือบ่เหลืองครับ
เออ สิเหลืองบ่
เอา บ่เหลืองครับ หนึ่ง เหลืองบ่เหลือง
สอง สาม สี่
เออ
เหลืองอยู่
นี่น่ากินมากครับ
สุกแล้ว
เชฟกะปอม
เชฟกะปอม